เอ็ดมาแล้วเอด็ดเอ็ดมาแล้วไอเผมผมเดือนหน้าแฟนผมไปครับตอนนี้เขาอยู่เยอรมันอยู่ครับผมตอนนี้อยู่เยอรมันไปเมื่อเมื่อสามวันที่แล้วนี่เองอยี่สามเดือนเขาจะกลับมาคาวีซาตลอดอยู่ที่นู่นครับ ลูกก็ทางานอยู่นู่นโตแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วทำงานเดือนหลายตังค์อยู่ออกแบบดีไซน์บ้านอยู่เยอรมันเหมือนกันเขาไม่โอนสัญชาติไงถ้าโอนแล้วมันลําบากซื้ออะไรไม่ได้อยู่นู่นเขาก็ซื้อรถซื้ออะไรได้อยู่นี่เขาก็ซื้อซื้ออะไรได้ไงไม่โอนถ้าโอนจะลําบากโอนมันซื้ออะไรไม่ได้